สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับ เรามาทำการ Flash BIOS Mainboard ยี่ห้อ ASRock รุ่น H เก้าเจ็ด Pro สี่ นะครับ Revolution หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ต้องไปดาวน์โหลดไฟล์ BIOS นะครับ จากอินเทอร์เน็ตมานะครับ จะเข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่า BIOS ASRock H เก้าเจ็ด Pro สี่ ก็ได้นะครับ แล้วก็เข้าไปเว็บผู้ผลิต แล้วก็เข้าสนับสนุนนะครับ แล้วก็ไปที่ BIOS แล้วก็โหลดตัวที่เราอยากได้มาเลยนะครับ รุ่นนั้น รุ่นไหนที่เราอยากได้ จากนั้นเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราแล้วกด delete รัวๆนะครับ หลายๆครั้งจนมาเข้าหน้า BIOS นี้ปุ๊บ ก็มาที่ Main ครับ Main อยู่ด้านซ้ายบนสุด เราก็จะเห็นคำว่า U E F I version H เก้าเจ็ด Pro สี่ P หนึ่งจุดหกศูนย์ เราก็รู้แล้วว่าเครื่องเราเนี่ยเป็น BIOS P หนึ่งจุดหกศูนย์ ให้เราเลื่อนไปที่คำว่า Tool เครื่องมือ และไปคำว่า Instant Flash ขั้นตอนนี้ก็คือเราต้องเสียบ ยู เอส บี Flash Drive ของเราที่ดาวน์โหลดไฟล์ BIOS มาไว้กับ Mainboard เราก่อนนะครับ เสียบไว้ที่ Mainboard ก่อนเลย แล้วก็เข้า Instant Flash Enter ปึ้ง เขาก็จะพบไฟล์ที่เราไว้ที่หน้า root ของ Flash Drive เรา root ก็คือหน้าแรกนั่นเอง แตกไฟล์ WinRAR ไว้ที่หน้า root นะครับ อ่ะฮะ แล้วก็เลือกอัปเดตเลย แน่ใจที่จะอัปเดตไหม แน่ใจ ก็จะอัปเดตเลย อย่าลืมนะครับ ทุกครั้งที่ดาวน์โหลดไฟล์ BIOS มาจากเว็บผู้ผลิต นำเข้า Flash Drive แล้วนั้นต้องทำการแตก zip ไฟล์ทุกครั้งไว้ที่หน้า root นะครับ จากนั้นก็รอสนใจรับชมสินค้าต่างๆ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ การ Flash BIOS นั้นก็จะทำให้ได้ BIOS ที่ใหม่กว่า สนับสนุนนู่นนี่นั่นเพิ่มมากขึ้น ประสิทธิภาพดีกว่า ส่วนตัวผมเนี่ยชอบ Flash อยู่แล้ว Mainboard ที่ผมใช้เองทุกใบนี่ผม Flash BIOS ทุกครั้งนะครับ ให้เป็นตัวล่าสุดเสมอ Processing Crashless Feature Do not power off during U E F I update อย่าปิดเครื่องขณะที่ U E F I กำลังอัปเดต อ้าว เมื่ออัปเดตเสร็จแล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ Programming Success Please enter to reboot ให้กด enter เพื่อ reboot system นะครับ และอย่าลืมกด delete รัวๆนะครับ กด delete หลายๆ ครั้ง เพียงเท่านี้เราก็จะเห็นแล้วว่า U E F I version ของเรานั้นเป็น P สองจุดศูนย์ศูนย์ แล้วนั่นเองนะครับ ชุดนี้ก็ขายทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชม ฝากกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ